ใบแรกตัวนี้นะ เป็นงานผ้าปักมือ เป็นผ้าปักมือหมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าเขียนเทียน เป็นงานผ้าต่อนะคะ เป็นงานผ้าต่อนะ เป็นงานผ้าต่อแบบนี้ ลายหน้าหลังค่ะ มีลายหน้าหลังเลย ข้างหลังตรงนี้ก็เป็นงานปักมือเหมือนกันนะคะ งานปักมือเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวผ้าสีดำด้านข้างตรงสายตรงนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะ ตรงนี้แต่งลายตรงนี้ให้ ข้างบนก็แต่งให้นะคะ ข้างบนก็แต่งให้ ตรงนี้เย็บให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้มันแบบซ้อนกันไปมาเนาะแบบนี้เป็นงานเขียนเทียน แต่งงานเขียนเทียนแล้วก็แต่งผ้าปักมือตรงนี้ให้นะคะ พายให้ดูแบบนี้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดก่อนนะ ใบนี้ไซส์ 11 นะคะ กว้าง 11 สูง 9.5 นะ ไซส์สายยาวอยู่ที่ 47 นะคะ สายยาวอยู่ที่ 47 นะ มีช่องซิปด้านบน 1 ช่อง ด้านใน 1 ช่องนะคะ แล้วก็มีซิปหน้าอีก 1 ช่องนะ มีด้วยกัน 3 ช่องค่ะ ใครชอบใบนี้ก็แคปส่งรูปให้แม่ค้าได้นะ ใครชอบใบนี้ก็แคปส่งรูปให้แม่ค้าได้เลย